ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ช่อง บิวตี้ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ผู้ใดมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้วรถทีมงานสาวน้อยเพิ่งมาฮอดนะครับพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยมาถึงแล้วนะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องมื้อแลงนี้ สาวน้อยทำการแสดงที่ หมอชิต2นะครับพี่น้อง สาวน้อยทำการแสดงที่ นางละยี่หมอชิต2ร้องให้ตาแดงรอแฟนดนเตอร์
บิวตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจังไหนมาจังไหนไปจังหยังมาจังหยังเนี่ย
สิไปเบิ่งหม้องกางเต็นท์
อ๋อเบิ่งหมองกลางเต็นท์ พื้นที่อาจจะคับแคบเนาะ
แม่น นางละยี่หมอชิต2ร้องให้ตาแดงรอแฟนดนเติม นะ อยู่เป็นชั่วโมงไม่มาสักที นี่ โอ้ หมอชิต อ๋อ มาแล้วพี่น้องรถทีมงานเรา แม่จะกินข้าวไป ป้า ป้า หม้องเก่านั่นเด้อย้ายมาให้แล้ว ก็อยู่หม้องเก่าจ้ะแม่ พี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วทีมงานเขาจอดอันเด้อเต็นท์พ่อเพิ่น เอากางออกให้แล้ว เต็นท์พ่อนาง
จับไปที่
ทีมงานเราก็จะนอนพักนะพี่น้องมาฮอดแล้วฮอดแล้ว ทำอะไรอ่ะ เอาลงจากเต็นท์มื้อนี้
หือ
เอาลงจากเต็นท์
สามตัว กลางด้วย
เอาลงหยังหลายแท้บ่เมื่อยเจ้าของบ่
เอา โอ้ยบัตรของ สี่ติ่นห้าติ่น
แม่เฒ่าก็เป็นห่วงแม่เนาะอันนี้ข้อยยังผู้หนุ่มอยู่แหมข้อยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ข้อยมีเหือมีแรง ข้อยก็ได้อีตนแม่เจ้าของแม่เจ้าของเลาเฒ่าแล้ว
กูไม่ได้เป็นห้อยอีกดอก บ้า
ถ้าเขาเจ้าอั่นลงรางบ่แล้วจะเอาลง
เออกูหาเพิ่มแม่แน่
เต็นท์จักสิหักมื้อใดบุ หน้าห้องแป้นลังก็
ก็แม่หักแล้ว
โยดลงมาล่ะ แม่ไปหาอันเก่ามาใส่ล่ะ
ก็แสดงเขาก็
พี่น้อง
นอนเราเสียงดังดี
เวลาว่างแม่โดมนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่นอนนะเพิ่นสิปักชุดให้มันแล้วนะครับพี่น้อง
นอนไม่ได้วันนี้นอนไม่ได้ที่อยากนอนก็นอนไม่ได้
เพิ่นสิเร่งชุดให้มันแล้วนะครับพี่น้องแต่ก็สิแล้ว
ใส่วันนี้
แต่ก็แล้วอีหลีพี่น้อง ของไผพี่เข้มบ่
วอ
ป๊าดพี่น้องสุดป๊าป๊าข่อยหล่อหล่อให้สวย พระเอกวรชัยพี่น้องชุดพระเอกวรชัย เหลือแต่เพชรเม็ดเล็กใช่ไหมนี่แม่
นี่แล้วก็นี่แหละเดี๋ยวต้องเก่ง เก่งอย่างนี้
ยอมรับว่าแม่โดมทำ เลิศมาก ทีมงานบ่หลับบ่นอนพี่น้องมาแล้ว เกือบแม่นพี่เอิร์ธ
ยัง
แล้วกำลังสิย่างลงมาบัด ก็เอะในใจอยู่เด้แล้ว อันนี้อยู่เด้แม่โดม มันก็คือความเราคิดอีหลีที่จะได้มาฮอดเติงโลด ดีแต่บ่เป็นหยัง พาไปกินข้าว
เรื่องนี้มาทางนี้มันก็คือของ
ป่ะ
เดี๋ยว กูท่าแต่ข้าเดี๋ยวกูสร้างไว้แล้วนะ
ทีมงานบ่หลับบ่นอนมาแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว พากันมาฮอด นั่งเซาเมื่อยนะ เพิ่งมาฮอดแม่นบ่อ้าย ป๊าดพี่น้อง เพิ่งมาถึงนะครับพี่น้อง นี่ลูกสาวมาสวยแท้ล่ะ ลูกสาวข่อยมางามแต่พี่น้อง เพิ่งมาฮอดแม่นบ่อ้าย เพิ่งมาฮอดแม่นบ่
น่าจะดูแล้ว
บ่
ไปกินข้าว
รถติดบ่มื้อเช้านี่ รถติดบ่มื้อเช้านี่ เดี๋ยว สิลงเวทีแล้วติไอ้ตัว กระสอบของฉันน่ะมันอยู่รถคันไหนอีกอันหนึ่งอะ
กระสอบไม่อยู่รถคันนู้น
อยู่ เอ้า มันแยกมานะ
อ๋อ มันรวมกันมา เพราะว่ามันใส่ไม่พอ
มันมีอยู่อีกส่วนหนึ่งใช่ไหม ฉันอยากตากผ้า ยายแอร์กระสอบแบบนี้ฉันอยู่อีกอยู่ขั้นนั้นบอกอันนึงนะ ถุงของฉันนะมันมีสองถุง
โอ้โหบ่เคยพอมันนี่ ที่ถูก
มีน้ำเปล่าบอ คนนี้มีน้ำเปล่าขายปะ
เดี๋ยวรถคันนั้นสิเข้ามาบ่นี่
ฮะ
รถคันนั้นสิเข้ามาอยู่บ่
พอมาอยู่ อันนี้ก็จะเอาเต็นท์ฉันไปกลางที่ล่ะ
ฮะ
เอาเต็นท์ฉันไปกลางที่ล่ะเต็นท์หนึ่ง
นี่ใส่
อันเด เพราะฉันกลางเต็นท์เดียว
บ่ บ่เป็นหยังดอกมันเป็นรถกลาง เธอกลางไปเต้นหนึ่งอ่ะ
กลางแล้ว
อีกเต้นหนึ่งเดียว
มันเน่า
อีกตัวหนึ่งบ่ได้กลาง
เอาไปวางไว้ให้ได้ไป
โอ้ยอยากกินให้
รอเต้นเธอไปวางไว้ให้แน่
หามีด หามีดมาผ่าพร้อมแจ่วก็มี
น้องสมบักคักเลย
โอ้ไม่ต้องวางดอกเพราะว่าเขาเจ้านั่งพุ่นเบิด
ปาด
มันมีกระดาษจะเบิดแล้วล่ะ
แซ่บบ่แม่
หามีดมาผ่าแหน่ เลิศเลิศเลิศ บ่ได้นอน ของรถตำ ประตู ไปกินข้าวว่างหั้นกันเก้าอี้หัก
โอ้ยมีแต่แนวแท้ อันโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนสำหรับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บิวตี้ ลำเพลิน Official ได้นะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง